สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เคารพรักครับ วันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้พ่อน้องไอติมจะมาทำการพ่นยาทางใบสำหรับทุเรียนที่เราจะเตรียมตัวให้เขาออกดอกในอีกไม่ถึง ยี่สิบ วันข้างหน้านี้แล้วนะครับ พี่น้องครับ ถามว่าเอ้านี้ทำไมฉีดบ่อยจัง นี้เป็นครั้งที่สามแล้วสำหรับทางใบนะครับ นี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับ เราทำการฉีด อ่าพ่นพ่นนะ ทั้งฉีดทั้งพ่นนี้ก็คืออ่าอันเดียวกันแหละครับพี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะบางพื้นที่ก็เรียกไม่เหมือนกัน เราพ่นทางใบไปแล้วสองครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม เราก็มาดูเขาว่าเขายังไม่แตก ยอดออกมานะครับ เพราะเราเติม ไม่มีไนโตรเจนไปทางใบ ทางดินก็มีไนโตรเจนน้อยๆนะครับ พี่น้องถามว่าอ้าว แล้วใช้สูตรเดิมไหมก็บอกนะครับว่าใช้สูตรเดิมครับ สำหรับตัวยาเรายังใช้ตัวยาและตัวปุ๋ยเหมือนเดิมนะครับพี่น้องไอตอนนี้ ที่ถังของเรานี้คือ หนึ่งพัน ลิตรนะครับเอาเลยเราจะบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเราใช้ตัวยาหรือปุ๋ยตัวไหนนะครับสำหรับถัง หนึ่งพัน ลิตรนี้ช่วงนี้ที่ขาดไม่ได้เลยเราเติมสาร จับใบ สารจับใบถามว่าท่านใช้ยี่ห้ออะไรไม่ใช่ท่านดีผมใช้ยี่ห้ออะไรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับบริษัทเขานะครับนี่เราใช้นี่แอปซ่าแปดสิบของ แอมเวย์ นะครับพี่น้องแต่มันก็แพงหน่อยนะครับแกลลอนนี้ก็เกือบ สี่ห้าพัน นะครับพี่น้องแต่เราไม่ใช่ว่าใส่หมดเราใส่แค่ สามร้อยซีซีถึงสี่ร้อยซีซีนี่คือสารจับใบนะครับพี่น้องแต่ถ้าวันไหนเราดูว่าฝนจะตกก็ใส่สี่ร้อยซีซีไปเลยครับพี่น้อง ในเมื่อเราเติมสารจับใบเข้าไปแล้วที่ถัง หนึ่งพัน ลิตร แล้วเติมอะไรครับปุ๋ย ปุ๋ยก็คือศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เราไม่ได้ตัวอย่างมาให้ท่านดูนะครับพอเราซื้อมาเป็นกระสอบเราแบกมาไม่ไหวถึงจะใส่รถมามันก็เกะกะ เฉยๆนะครับคือศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่นั้นคือปุ๋ยธาตุอาหารหลักของเขานะครับเราถอยไนโตรเจนออกมาหมดเลยเราเหลือแต่ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม แล้วอะไรอีกครับอ้าวแล้วท่านเติมเท่าไหร่ไม่ใช่ท่านอีกแล้วครับผมเติมไปที่สองกิโลครึ่งต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรถังนี้แหละครับเราใช้ชนิด เกล็ดนะครับไม่ใช่ลิตรไม่ใช่เป็นน้ำแล้วนะครับเป็นเกล็ดนะครับไอ้ปุ๋ยศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เติมไปที่สองกิโลครึ่งนะครับแล้วมีอะไรอีกล่ะครับก็มีแมงกานีสสังกะสีโบรอนมันอยู่ตรงไหนก็อยู่ในตรงนี้แหละครับอ่า นี่แหละครับ ฮามานี่นะครับอยู่ในฮามานี่นะครับมีแมงกานีส สังกะสีโบรอนเติมไปเท่าไหร่เติมไปที่หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรครับท่านก็เติมเข้าไปเติมเสร็จแล้วท่านก็กวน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 ไปก่อนครับ แล้วกวนเสร็จเรียบร้อยเติมอะไรอีกครับไอ้สังกะสีเอ้า ในเมื่ออาร์เมนี่มันมีสังกะสีอยู่ทำไมสังกะสีตัวนี้มาจากไหนไอ้อาร์เมนี่นั้นมีสังกะสีไม่เยอะนะครับมีหน่อยเดียวเราเลยใช้สังกะสีเดียวสังกะสีเดียว จัดไปครับครึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรสรุปแล้ว ก็มีกี่อย่างแล้วครับทีนี้อ้าวยังไม่จบนี่ มีอะไรอีกล่ะ ก็ต้อง วาร์ปเข้าไปครับ อ้าวเราเติมปุ๋ยเติมยาเข้าไปเรียบร้อยแล้วอ้าวเหลืออะไรอีก เราจะมาดูที่ใบของเขานะครับใบของเขามีศัตรูพืชมารบกวนเขาหรือเปล่ามีพวกเพี้ย ไก่แจ้ไอ้เพี้ยไก่แจ้นี่ตัวสำคัญนะครับพี่น้อง ยิ่งช่วงทุเรียนเป็นใบอ่อนนี้เพี้ยไก่แจ้จะเข้ามาในทันทีแล้วจะมากินใบอ่อนของเขาแล้วก็ใบกระซีดเหลืองหงิกงอไปในที่สุดนะครับเรามาดูถ้ามีท่านก็จัดลงไปเลยครับ เติมยาป้องกันเพี้ยด้วยนะครับ อ้าวสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เคยฉีดยาป้องกันเชื้อรามาเป็นเดือนหรือสองเดือน ท่านก็จัดด้วยนะครับยาป้องกันเชื้อราท่านก็จัดลงไปช่วงนี้มีน้ำค้างเยอะ อ่าสังเกตโอ้เข้าใกล้ไม่ได้หรอกครับพี่น้องต้องอยู่ห่างๆนะครับ ถ้าท่านมีน้ำค้างเยอะท่านก็ใส่ยาป้องกันเชื้อราลงไปด้วยเพื่อไม่ให้ใบเขาเกิด เป็นโรคสนิมจุดสาหร่ายที่เป็นกะกะกะกากนั่นแหละครับพี่น้อง เราก็เติมลงไปด้วยป้องกันเขาด้วยเพราะช่วงนี้ไอเชื้อราไอไอไอ โรคตัวนี้มันมากับน้ำค้างนะครับถ้าน้ำค้างลงมาเขาก็จับแล้วก็เกิดเป็นสนิมจุดสาหร่ายเข้ามาทันทีนะครับพี่น้อง อ้าวอันนี้ กับผมเองก็ทำการ พ่นทางใบนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว แล้วก็อ้าวแล้วเขาจะทำการออกดอกเมื่อไหร่แล้วครับพี่น้อง ก็เป็นลักษณะเช่นนี้นะครับ โดยประมาณนะครับโดยประมาณเพราะใบช่วงนี้ถ้าเราดูใบของเขานี้ใบเขาเพสลาดหรือจะแก่เต็มที่แล้วนะครับ เราจะดูนะครับ เราจะดู ว่า ให้ยอดของเขานี้ ให้ยอดของเขานี้ชี้ชันตั้งเดขึ้นไปที่กลางอากาศเลยครับให้ให้ยอดของเขานี้ ให้ยอดของเขาชี้ชันตั้งเดไปในกลางอากาศเลยเราถึงจะทำการเข้าสู่กระบวนการ เปิดตาดอกชาวสวนทุเรียนก็เปิดตาดอกเหมือนเหมือนลักษณะเช่นนี้นะครับกิ่งนี้เขายังยังโค้งลงมาอยู่ครับต้องให้ให้เขา ชี้ชี้โดไปอย่างนี้ครับให้เขาชี้โดไปอย่างนี้ ถึงตอนนั้นค่อยมาคุยกันมาว่ากันนะครับพี่น้องครับ อ้าว แล้วทางดินเหรอครับพี่น้อง ใส่มากี่ครั้งแล้ว ทางดินของเรานี้ใส่เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับพี่น้องสรุปแล้วไอ้โคกนี้เราใส่ไปครบหนึ่งกิโลแล้วแล้วจะถามว่าเราจะใส่กี่กิโลใส่สองกิโลครับแต่เราใส่ทีละครึ่งกิโลสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่งสิบห้าวันใส่ครั้งหนึ่ง เราก็เติมปุ๋ยแปดยี่สี่ยี่สี่ ลงไปในดิน ถามว่าอ้าวทำไมไม่ถอย ไนโตรเจนออกมาให้หมดเลยนะครับทำไมท่านเหลือไว้ที่ผมทำไมเหลือแปดไว้ก็เพราะว่าเราจะเอาไนโตรเจนนี่แหละพาลำเลียงฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมขึ้นเขาไปสู่ใบ ก็ ไนโตรเจนเขาเป็นตัวนำพาพูดง่ายๆเถอะ เราจะมาลุ้นกันนะครับแปลงนี้มันเป็นแปลงทุเรียนที่อายุยังไม่ครบสี่ปีสักเท่าไหร่นักนะครับพี่น้องเราก็ตีไปสี่ปีเลยนั่นแหละครับพี่น้องเอาตัวเลขกลมๆเราก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะออกดอกให้เราได้ได้หรือไม่นะครับพี่น้องเพราะว่าเขายังเล็กอยู่แต่เราก็จะทำตามขั้นตอนตั้งแต่เรา ทำให้เขาแตกใบอ่อนมา แล้วเข้าสู่กระบวนการที่สองคือสะสมอาหารไม่ใช่ติ เราแตกใบอ่อนมาแล้วเราก็บำรุงใบเขาก่อนในเมื่อบำรุงบำรุงใบเขาเสร็จแล้วเราก็มาสะสมอาหารให้เขาสะสมอาหารให้เขาแล้วต่อไปก็ขั้นตอนการ เปิดตาดอกเขาเรียกว่าชาวสวนเขาเรียกว่าเปิดตาดอกทำทุเรียนนี้มีอยู่เกือบสิบห้าขั้นตอนนะครับถึงจะจบนะครับพี่น้อง ทั้งหมดทำทุเรียนนี้ที่จะให้ผลผลิตนี้ สิบห้าขั้นตอนเป็นอย่างต่ำนะครับ เอาครับ ต้องมาลุ้นได้ด้วยกันนะครับว่าปีนี้แปลงนี้เป็นแปลงที่เราจะ ให้เขาออกดอกเขาจะออกได้หรือไม่เพราะต้นเขายังเล็กอยู่ เราทำมาแล้วก็สภาพอากาศก็น่าจะเป็นใจให้เรานะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงนี้ ฝนก็น่าจะหมดไปแล้วช่วงประมาณวันที่หนึ่งนี้หรือเดือนพฤศจิกายนนี้ทางภาคตะวันออกนี้ก็เข้าสู่กระบวนการ หนาวเต็มรูปแบบเลยก็ว่าได้ถ้าลมหนาวเข้ามาตอนนั้นแล้วใบเราอยู่ในลักษณะเช่นนี้ ก็บอกตามตรงนะครับเข้าทางเราเหมือนกันนะครับแต่ถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่ก็บอกตามตรงนะครับกระหน่ำมา สองสาม วันติดต่อกันก็ ไอ้นั้นก็เรียบร้อยนะครับใบก็แทงออกมาก็จบเฮกันแล้วพี่น้องเราก็เริ่มต้นใหม่นะครับพี่น้อง ในเมื่อเริ่มเริ่มต้นใหม่เราก็ ทำให้เขาใบแก่ให้เร็วที่สุดเพื่อเอาดอกท้ายๆปีใหม่นะครับพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับ นี่นะครับลักษณะเช่นนี้นะครับ อ้าวเราก็บอกปุ๋ยปุ๋ยนี้ก็คือสูตรเดิมๆเนี่ยนะครับครั้งที่สามแล้วครับถามว่าจะฉีดกี่ครั้งล่ะครับผมจะฉีดให้ครบห้าครั้งนะครับ เราจะทำการฉีดหรือพ่นห้าครั้งนะครับทางดินเราจะใส่ ประมาณโคกขนาดนี้หรือว่าโคกหนึ่งมีสองต้นเราก็ใส่ไปให้ครบ สองกิโล บางท่านก็สามกิโลก็แล้วแต่ท่านแต่ท่านก็จะใส่ครั้งเดียวสองกิโลสามกิโลไปมันก็สักยังไงอยู่เพราะทุเรียนรากหากินเขาอยู่หน้าดินโอกาสที่เขาจะ เค็มหรือว่า ไอ้รากหารากผอยของเขาโอกาสเขาจะแสบ ในเมื่อใส่ใส่ปุ๋ยแล้วท่านต้องให้น้ำด่วนนะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยเสร็จท่านให้น้ำเลยนะครับ ท่านจะเอาไปตากแดดนะครับแต่ถ้าท่านไม่ให้น้ำหรือท่านตากแดดเป็นวันสองวันไอ้ปุ๋ยตัวนั้นแหละเขาจะเห่อระเหยขึ้นมาเขาจะไปโดนใบไอ้ที่อยู่ข้างล่างนั้นแล้วใบเขาจะเกิดใบไหม้ ขึ้นมาทันทีนะครับเกิดใบไหม้ขึ้นมาทันทีนั่นแหละเขาเรียกว่าแสบปุ๋ยก็ท่านให้น้ำช้าเกินไปนะครับกับอีกอย่างหนึ่งเราต้อง ให้น้ำเขาเพื่อละลายปุ๋ยให้น้ำลำเลียงปุ๋ยขึ้นไปสู่ใบก็เท่านี้แหละครับพี่น้องสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ